สวัสดีค่ะ นีอ้อย channel ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งผักอีตู่กับใบโหระพาเนาะจ้ะเนาะ ดกดก กำลังงาม กำลังเขียว ถืกฝนนำเนาะจ้ะเนาะ นีอ้อยก็ใส่ปุ๋ยน้ำแบบอ่อนๆ เนาะจ้ะเนาะ บ่มีสารพิษอิหยังปานใดเนาะค่ะ เป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติ ใส่ไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง พวกใบพวกกิ่งก้านก็เริ่มแตกออกเขียวงามอ่อนอวดตัวอยู่เนาะจ้ะเนาะ
Mamma, è finito?
Sì. 5 minuti, finito. Va bene. พู้นนะจ๊ะ วู้ย งาม เบิ่ง นีอ้อยพาเบิ่ง ใบโหระพาเนาะจ้ะเนาะ โหระพาไทยบ้านเฮา พี่เพิ่นเอาเมล็ดเบี้ยมันมาให้ นีอ้อยก็เอามาหว่าน ก็พอได้มาแปะเนาะจ้ะเนาะ ดกดกจ้ะ ผักอีตู่กับใบโหระพา อันแซมใหม่นำก็มีเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็โหระพาเนาะจ้ะเนาะ เทิงของฝรั่งพร้อม อันนี้ต้นแบบแคนตาลูปเนาะจ้ะเนาะ มีต้นหนึ่ง อยู่ในกระถางก็ปลูกเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักแตงน้อยเนาะจ้ะเนาะ กำลังเป็นหน่วยใหญ่ เก็บไปกินหลายรอบแล้วจ้ะ ฝนตกใส่เนาะจ้ะ เบิ่งแหน่มันตายเบิดพู้นนะ อันลูกเห็บหน่วยบักใหญ่หล่นใส่ ดีตัวจ้ะ มันยังส่ำนี่ ก็บ่ได้ตายเนาะจ้ะ ต้นบักแตง อันนี้ก็แม่นต้นแครอทเนาะจ้ะเนาะ ใบแนวนี้ก็แม่นต้นมันฝรั่ง ปลูกผักสวนรวมจ้ะ ทางพี้ก็มาเบิ่งจ้ะ อันนี้ต้นผักอีตู่เนาะจ้ะเนาะ อันเหลืองๆ นี่ก็แม่นเพิ่นต้นอ่อนเนาะจ้ะเนาะ อันหิมะ โอ้ย ขอโทษค่ะ บ่แม่นหิมะ อันลูกเห็บตก ฝนตก พายุมาก้อนท่อลูกอันปิงปองพู้นเนาะจ้ะเนาะ ตกลงมาไคตัว ที่จริงมันก็ต้องเขียวงามแล้วจ้ะ มันถืกอันลูกเห็บเนาะจ้ะเนาะ มันก็เหลืองจั่งซี้ เสียดายคัก บ่ฮู้จะคืนมาบ่ อันนี้ก็งาม เวลาฝนสาดลูกเห็บก็บ่ถืกปานใดเนาะจ้ะ ทางนี้ก็เลยรอดงาม อันนี้ก็หมู่เอาอันเบี้ยใบกะเพรามาฝาก ก็ปลูกไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็สิแตกอยู่ดอกคือ อันนี้ก็ผักอีตู่ อันนี้ก็โหระพาเนาะจ้ะ หมู่เพิ่นเอามาให้ก็เอามาแปะๆ รวมกัน มีฮอดผักแพวเด้อจ้ะเด้อ นีอ้อยตัดออกใบบักใหญ่หนึ่ง ปลูกซื่อๆ เด้อจ้ะ กินบ่เป็น เทื่อหมู่เทื่อหยังอยากกินเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บักพริกก็กำลังสุกเนาะจ้ะเนาะ ดกอยู่เด้อจ้ะ พุ้นน่ะ เป็นช่อเป็นช่ออยู่ พามาเบิ่งหน่วยสุก แต่นีอ้อยบ่ทันเก็บเนาะจ้ะนะ ปล่อยเพิ่นไว้นี่ล่ะ ทางพุ้นก็แม่นต้นองุ่นเนาะจ้ะเนาะ บักเขือเปราะนีอ้อยก็เล็มใบออกไปละจ้า เห็นบ่ เป็นดอกก็สิได้เป็นหน่วยเนาะจ้ะเนาะ นีอ้อยก็บ่รู้เนาะ บ่ได้ตัดใบแต่โดน ตั้งแต่เป็นพุ่มเตี้ยๆ จนบ่ยาวขึ้นมา เบิ่งแหน่บาดนี้สิเตี้ยอยู่บ่ คือส่ำมายาวแท้ นี่ก็ผักอีตู่กับใบกะเพราเนาะจ้ะเนาะ กำลังแตกงาม อู้ย แต่อ่อนซ้อนคัก เบิ่งจ้ะ เบิ่ง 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 เอาไว้ไปผัดกะเพรา เผ็ดๆ แซ่บๆ กินเนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ อันนี้ก็ผักอีตู่ ใบบักใหญ่หนึ่งจ้ะ เบิ่งแหน่ ใบใหญ่คัก ใบใหญ่แน่ เพอเวอเพเวอยู่ อุ้ย อ่อนอัวตัวเนาะ อยากเอาไปแกงอ่อมเด้จ้ะ หั่น กินหลายก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ กินก็พอปานนั้น อ่อนซ้อนหลายเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย งามคักพุ้นน่ะ บุ้ย ผักอีตู่จั่งใดมางามแท้ อ่อนซ้อนเจ้าของปลูกแล้วจ้ะเนาะ อันบ่คิดว่ามันสิงามปานนี้เนาะ เด็ดยอดไปละประมาณสามรอบ ไคต่อจ้ะ มันยังรอดได้ส่ำนี้เนาะ นีอ้อยคิดว่ามันสิบ่ขึ้น อุ้ย งามคัก อ่อนอัวตัว ยามพ้อกับหมู่เด็ดไปฝากหมู่เนาะจ้ะเนาะ ทางพุ้นก็ต้นบักเขือเทศเนาะจ้ะเนาะ พุ้น ก็ปลูกหลายอย่างอยู่จ้ะ พอได้เก็บกินเนาะ พุ้น ทางพุ้นมีฮอดบักทับทิมเนาะจ้ะเนาะ มันหั้นบ่แซ่บดอก ผักอีตู่ทางนี้ก็เหลืองแหน่เขียวแหน่เนาะจ้ะเนาะ แซมไว้ซุหม่อง พอได้กิน พามาเบิ่งผักชีจีนเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ มีส่ำนี่ล่ะจ้ะ พอได้กิน จะฟ้าวออกดอกก่อนเด้อ หน้าร้อนมันบ่ขึ้นเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้า ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ